เรื่องของ NIA เนี่ยก็จะเป็นองค์กรหนึ่งนะครับ ซึ่งส่งเสริมให้เศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยเกิดการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเป็นทุนสนับสนุนที่ทำให้เราได้นวัตกรรมใหม่ในการทำธุรกิจตอนนั้นผมทำโครงการคอนกรีตทฤษฎีใหม่ปัญญานะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการนะครับ NIA นะครับขออนุมัติเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ผมอยากให้ศรีสะเกษเราได้มีโครงการนวัตกรรมเกิดขึ้นนะครับ
ที่อาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารเนาะค่ะ เดี๋ยวขอเกริ่นคร่าวๆก่อนเลยนะคะสำหรับบางท่านที่อาจจะยังพอร์ตนะคะของ NIA นะคะเราจะเห็น มันจะมีการผลการดำเนินงานนะคะที่ผ่านมาเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความกระจุกตัวเนาะทำให้ทางภูมิภาคของเราเนี่ยค่ะขาดโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนตรงนี้นะคะเรานะคะเครือข่ายนะคะโดยเฉพาะในส่วนของภาคอีสานเรานี้นะคะในปีนี้ก็จะมี ความที่ จะมาสร้างการรับรู้ในการเข้าถึงแหล่งทุนตรงนี้ให้ได้มากฝ่ายนวัตกรรมเพื่อเศรษฐกิจหรือฝ่ายเศรษฐกิจของ NIA นะคะฝ่ายเศรษฐกิจของเรานะคะก็จะมีภารกิจอยู่3ภารกิจหลักๆว่ามันเป็นยังไงเนาะผู้ประกอบการทำธุรกิจนะคะในผู้ประกอบการในศรีสะเกษของเราตอนนี้อาจจะทำธุรกิจในหลายๆ ภาคเราเนาะก็จะแบ่งNIA จะแบ่งการทำงานออกเป็นเครือข่ายอยู่4ภูมิภาคช่วยพัฒนาผู้ประกอบการนะคะในพื้นที่ในแต่ละภาคของตัวเองนะคะ ทีนี้ก็เป็นที่มาที่ไปว่าที่เรามาโรดโชว์หรือว่ามาประชาสัมพันธ์ในท่านแรกก็จะเป็นดร.สุรอาจสุภาจตุรัสนะคะก็จะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายนวัตกรรมเพื่อเศรษฐกิจนะคะ
ไม่ส่วนตัวนะครับส่วนทีมเลยครับนะครับคือท่านตั้งใจจะมางานทุเรียนโดยเฉพาะทั้งคณะเลยนะครับ เดือนมิถุนา โดยที่ไม่ได้ซีเรียสว่าผลผลิตจะมีมากมีน้อยตอบรับกับคนที่เข้ามาในพื้นที่ได้มากน้อยแค่ไหนแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เริ่มขายของได้เริ่มรู้ว่ามาแล้วเทศกาลนี้มาแล้วนะครับตรงนี้ก็ฝากเรียนทุกท่านว่า ถ้าได้ทราบข่าวยังไงก็จะแจ้งในทางไลน์กลุ่มเดิมที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเปิดงานทุเรียนภูเขาไฟเนี่ย ช่วงที่มีทุเรียนเยอะนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะประมาณวันที่ 20 มิถุนายนสมาชิกใหม่เชิญท่านประธานครับ
ก็เป็นประธานหอไทยเมื่อประมาณ2-3 วาระที่แล้วนะคะ ก็มีดำริให้ผู้ประกอบการที่เป็น ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนี่ยมีการรวมตัวกัน ก็จะมี YEC เหมือนของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยอยู่ทั่วประเทศนะคะ ในทุกๆจังหวัดนะคะก็ ความสามารถของผู้ประกอบการ SME นะคะ แล้วก็เรามีการร่วมปีแรกนะคะที่ทางหอการค้าไทยนะคะ แล้วก็ YEC ส่วนกลางนะคะ ก็ได้เข้าไปพบท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาล ก็ในรูปก็จะเป็น Y ทั้ง 76 จังหวัดนะคะ ก็ นายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับนะคะ ก็ มีการพูดคุยเกี่ยวกับพอดี คนเยอะนะคะ ก็ 76 จังหวัดก่อนหน้านี้เขาก็จะมีการ พอดีมีเวลาอยู่3 นาที เราก็เลยเลือกหัวข้อที่สำคัญช่วงนั้นก็จะเป็น